วังเวียงแล้วจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม PM นะคะ วิวโรงแรมเรา ที่เราพัก ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งไม่ใช่ตรงข้าม ฝั่งนี้จะเป็นโรงแรมอมารีนะคะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้อันนี้จะเป็นโรงแรมที่หนูว่าโรงแรมใช่ไหมลูก เนี่ยตรงนี้ลิซ่าเลยนะเนี่ย เออ นี่ โรงแรมนี้นะคะ ตรงนี้จะอยู่ใจกลางของวังเวียงเลยนะทุกคน หน้าปากซอย หน้าโรงแรมเราจะเป็นเซเว่น จะมีเซเว่น มีร้านอาหารเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปเดินนะ เดี๋ยวขอพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะ วันนี้ก็ยังเล่นสงกรานต์กันอยู่นะ วันนี้วันที่ 16 นี่เป็นรอบที่ 3 แล้วที่เรามาวังเวียงนะ นี่ห้องพักก็เราจองมาเตียงคู่เดี๋ยวโดนลูกสาวนี่ค่ะ เตียงคู่นะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำเขาอ่ะในห้องเขาก็จะมีนี่ค่ะทีวีแล้วก็มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะมีนี่จะมีน้ำให้ด้วยนะคะ นี่มีน้ำดื่มให้2 ขวดนะคะ มีชุดกาแฟนี่นะคะ แล้วก็มีกาน้ำร้อน อันนี้คือตู้เสื้อผ้ามีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ นี่มีไดร์เป่าผมให้ด้วย แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำค่ะโหนี่เขาแยกโซนอาบกันนี่นะคะนี่แยกโซนอาบปิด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 ปุ๊บแยกโซนอาบได้เลยนะคะ ก็มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะนี่ก็โอเคค่ะ โดยรวมมันสะดวกสบายมันอยู่ใจกลางเมืองดีนะคะ สะดวกสำหรับเราสองคนแม่ลูกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายดูข้างหน้านะคะ ว่าเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยรวมแล้วโรงแรมนี้ก็โอเคค่ะ ที่โรงแรม PM นะคะ PM วังเวียง เช็คอินนอนนี่ค่ะ มาวังเวียงรอบนี้นะคะ นี่เลย นี่เรากำลังจะเราเอากระเป๋าขึ้นไปไว้แล้วนะคะ เราจะไปเซเว่นนะคะทุกคน